เป็นข้อสอบตอน2นะที่พี่ตุ๊กคัดเอามานะครับ ให้ คาดว่าน่าจะมีปัญหาแน่ๆนะครับช่องพี่ตุ๊กเนี่ย จะเน้นช่วยคนที่แบบว่าอาการหนักแล้วกันเนาะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ใช้สูตรนี้ในการเทียบเคียงนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะครับ รูปแบบนี้ต้องอยู่ในหัวแล้วนะครับ ต้องอยู่ในหัวแล้วเรียบร้อยนะครับ นะครับนะใครที่แบบว่าพอเห็นโจทย์แล้วเนี่ยรูปแบบนี้ยังไม่ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าน้อง ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีพื้นฐานตรงนี้อยู่ในหัวนะครับ ซึ่งพี่ตุ๊กก็จะบอกว่านะครับ บอกเสมอว่า ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ พี่ไม่ได้นำเสนอวิธีนี้ ให้น้องอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆหลายคนมาฟังพี่ตุ๊กแล้วแบบว่าเฮ้ย พี่คะดูรู้สึกดูพี่ตุ๊กแล้วตกใจแบบหนูไม่มีความรู้เลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็พี่ไม่ได้เสนอวิธีพวกนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้พูดตรงๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแต่ต้องมาทำให้ดูก่อนว่านะครับ วิธีปกติทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ต้องคิดประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวสุดนะครับ น้องดูนะครับ มันเป็นรูท2ก้อนบวกกันเป็น14รูท2ก้อนบวกกันเป็น14นะครับ แล้วเราต้องจัดให้เข้ารูปแบบนั้นนะครับ เอาละครับมาเริ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแรกนะพี่ตุ๊กเอาก้อนแรกมาก่อนนะครับ มันมี2ก้อน มีรูท2ก้อนบวกกันพี่เอารูทก้อนแรกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรูทก้อนแรกเนี่ยนะครับอยากให้น้องดูตามนะครับ เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะค่อยๆพูดได้ช้าลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้ หลายคนได้แบบว่าไงละเอียดละเอียดนะครับ แต่บอกก่อนนะว่าไม่ได้แนะนำวิธีนี้ตั้งแรกอยู่แล้วนะครับ เพราะส่วนตัวพี่ตุ๊กเนี่ยมั่นใจว่าหลายคน ไม่สามารถนะจะทำแบบนี้ได้ในห้องสอบจริงนะครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ไม่ได้แบบว่าทำให้น้องรู้สึกเสียกำลังใจนะ แต่พี่มีทางออกที่ดีกว่านะครับ ให้น้องอยู่แล้วนะครับ วิธีเหล่านี้เนี่ยนะครับพี่ตุ๊กมั่นใจว่าทุกคนพยายามจะทำอย่างนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีแค่กลุ่มเล็ก ๆ ที่ทำได้นะ เพราะฉะนั้นพี่มีวิธีอื่นให้อยู่แล้วนะครับ แต่เรามาสองหน้าหลังใช่ไหม นะสองหน้าหลังนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับน้องดูดีนะครับ แสดงว่าก้อนรูทเนี่ยเป็นก้อนหลังหรือไม่ก็ก้อนหน้านะครับ งั้นแปลว่านะครับพี่ตุ๊กก็ต้องจัด ตรงนี้นะให้เข้ารูปแบบนั้น น้องเห็นว่าตรงนี้มันเป็น 3x บวก2อยู่ใช่ไหม พี่ต้องทำให้เป็น 3x บวก1ให้มันคล้ายๆกันในรูท เนี่ยครับเนี่ยพี่ก็แยกเป็น 3x นะจาก 3x บวก2แยกเป็น 3x บวก1บวกไปอีก1นะครับ ดูว่าข้างในนี้มันเป็นอะไรนะครับ เราพยายามจะทำให้คล้ายๆกัน พี่ก็ดึง1ออกมาอันหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันกลายเป็นแบบนี้แล้ว เรากลับไปดูรูปแบบนะทำยังไงนะครับ พี่ต้องทำให้เป็นรูทนะครับพี่ใส่รูทครอบตรงนี้นะปุ๊บนะครับ แล้วทั้งหมดยกกำลังสอง เหมือนเดิมไหมนะครับ เหมือนเดิมไหม1นะครับ พี่ก็ใส่รูทนะครับ แล้วทั้งหมดยกกำลังสองปุ๊บน้องจะเห็นว่านะครับ มันเข้ารูปแบบ หน้ากำลังสองหลังกำลังสองสองหน้าหลังเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ มันก็คือ รูทเติม1เข้าไปแล้วกันนะ รูท1คือ1นะ2นะครับรูท a กำลัง2คือ a นะรูท b กำลัง2ก็คือ b นะครับเพราะฉะนั้นหน้ากำลัง2หลังกำลัง2 2หน้าหลังนะครับเมื่อ บวกกับตัวหลังนะครับน้องดูตรงนี้ดีๆนะ อย่างนี้ยกกำลังสองนะทุกคนนะ ดูตามนิดนึงนะครับก็เป็นหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองใช่ไหม บวก2หน้าหลังถูกต้องไหม เมื่อถอดรูทออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็ได้เป็นรูท 3x บวก1แล้วก็บวกกับรูท1เรียบร้อยครับก้อนนี้นะครับก้อนนี้ทั้งก้อน นะครับก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับเราก็ดูให้ดีนะ มันก็คือรูทอะไรนะเราไปทวนอีกทีนะถอดออกมาแล้วมันคือรูทนะครับ 3x บวก1แล้วบวกกับรูท1แต่รูท1เนี่ยพี่ตุ๊กขอเขียนเป็น1เลยได้ไหม นะครับดูได้แล้วนะครับก็คือตัวนี้ ดูไส้ในนะครับดูไส้ในนี้ ดูไส้ในก่อน แล้วมาดูไอ้ตัวนี้ นะครับคิดว่าส่วนเดียวนะ งั้นตรงนี้พี่ตุ๊กจะทำเป็น 3x บวก1นะครับ ใส่วงเล็บซะนะครับแล้วอีกตัวต้องไปบวก9ถูกต้องไหม นะครับแล้วก็บวกด้วยนะครับตรงนี้น้องก็น่าจะต้องเดาออกแล้วนะครับว่าเห็นป่ะนะครับมันจะต้องไปอยู่ในรูปของ2หน้าหลังนะครับ2หน้าหลังถูกต้อง2หน้า หลังนะครับ 3x บวก1นะครับตรงนี้มันเป็น9น้องก็บอกว่าไอ้อันเนี้ยมันเป็น9แล้วตรงนี้มันเป็น3 3ใช่รูท9ไหมนะ3คือรูท9และ9ก็คือรูท9ยกกำลัง2ใช่ป่ะนะครับ ปึ๊บนะครับแล้วอันนี้ก็คือรูท ยกกำลัง2ใช่หรือไม่นะครับเรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นนะครับมันจะกลายเป็นหน้ากำลัง2 2หน้ากำลัง2หลังกำลัง2 2หน้าหลัง เพราะนั้นเวลาถอดออกมานะครับงั้นยวงนี้ทั้งยวงเนี่ยนะครับน้องก็ได้มาอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับมันจะมาจบอย่างนี้นะครับก็จะกลายเป็นนะครับ รูทนะครับ 3x บวก1บวกด้วยรูท9เนี่ยครับเมื่อเปิดวงเล็บนะครับน้องเห็นว่า2อันเนี้ยนะครับรวมกันเป็น2ก้อนนะครับพี่ตุ๊กก็เขียนตรงนี้นะครับ มันคือ2รูทนะครับ 3x นะครับบวก1นะ แล้วนะครับ1ตัวนี้นะครับรวมกับรูท9รูท9คือ3นะครับรูท9คือ3 3บวก1กลายเป็น4นะครับเท่ากับ14นะครับอันนี้คือย้ายไปลบเป็น10ใช่ไหมนะครับ เป็น10นะ เอา2มาหารได้5นะทุกคนนะคือตรงนี้พี่ตุ๊กจะบอกว่าหลายคนก็ยังเป็น25รูทก็จะหลุดนะครับ โอเคไหมย้าย1มาลบนะครับทุกคนนะครับ พี่ขอไม่เขียนบางอย่างนะย้าย1มาลบนะครับก็จะเหลือเป็น24ตกลงครับที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยครับได้ x เป็น8โอเคนะ ถ้าหากว่าเราจะทำวิธีแบบนี้นะครับ1เห็นโจทย์ปุ๊บใน pattern ขึ้นในหัวตึ๊ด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 2ละขั้นตอนบางอย่างได้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด3นะครับคิดในใจได้บางส่วน ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับคน ที่ซ้อมมาเป็นอย่างดี เป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรนะพี่ตุ๊กพูดอย่างนี้นะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ใช่นะครับเราลองมาดูกันนะครับว่านะครับ เลขมันน้อย รูท2ก้อนเนี้ยนะครับพี่มองเห็นแค่นี้เองนะว่ารูทบวกด้วยรูทเนี่ยเป็น14แต่สิ่งที่พี่ตุ๊กมองเห็นจากตรงนี้แค่นี้เองนะไส้ในเนี่ยพี่ไม่เห็นเลยนะครับ พี่ตุ๊กบอกแล้วว่าไส้ในเนี่ยพี่ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับนะรูทเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องถอดลงตัวนะคุณเป็น14เนี่ยมันต้องเลขลงตัวแล้วเพราะเลขมันน้อย ทีนี้นะครับน้องก็เอาเลขจำนวนเต็มก่อนอย่างที่บอกอย่าไปพึ่งกังวลเยอะมาเริ่มกันนะครับ x เป็น1ได้ไหม พี่จะลองเลขดูก่อนนะเอาเลขแบบไม่ต้องเยอะอะนะครับถ้า x เป็น1นะครับ3คูณ1ได้3 3คูณ1ได้4 4รูท4ถอดลงตัว1ตัวละ1ตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้องก็ลองดูเลยนะครับถ้าลองก็ลองเลยครับอันนี้เหมือนกันด้วยนะครับ พี่ก็ลองเลยนะครับทุกคนลองพร้อมกันนะครับว่ามันได้ไหมนะครับง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ รูท4คือ2นะครับรูท4คือ2 2คูณกับ6 2 6 12รวมกันนี่เป็น22 22บวก3เป็น25รูท25คือ5ก้อนนี้ได้5จบไหมเนี่ย <laughs> มันไม่ต้องทำอะไรนะอีกก้อนหนึ่งน้องก็ลองดูครับบวกอีกก้อนหนึ่งนะครับ ก้อนนี้เป็น2 2คูณ2เป็น4ใช่ป่ะนะครับ4บวกกับ2เป็น6 6บวกกับ3เป็น9รูท9เป็น3 3บวกกับ5ไม่ได้เท่ากับ14ก็ไปแล้ว1นะ3 2เป็น6 6บวก1เป็น7รูท7ไม่ลงตัวออกเลยนะครับไม่ตาม3 3 9บวก1เป็น10ไม่ลงตัวออกเลยครับ5ทำดูนะ3 5 15บวก1เป็น16ได้ได้ก็ลองดีครับแค่นี้นะครับ โอเคนะทุกคนช่วยด้วยนะครับนะน้องเห็นว่านะครับเมื่อกี้ที่ลงตัวตั้งแต่แรกคือมี1แล้วก็มา5เนี่ยที่ลงตัว แล้วมันจะได้คำตอบอยู่แล้วนะพี่พูดอย่างนี้นะเดี๋ยวน้องจะแบบว่าโอ้โหพี่เยอะไม่เยอะหรอก พอน้องดูว่าเลขฝั่งนี้แค่14เองนะครับใจเย็นนะครับ3 5 15บวก1เป็น16ถอดรูทได้4 4คูณ6ได้24 24บวก10เป็น34ใช่ป่ะนะครับแล้วอันนี้แทนด้วย5นะ5 3 15นะครับ กลายเป็น49นะครับรูท49คือ7รูท49คือ7จบครับอันนี้ไม่ได้7ครับน้องดูไส้ในไม่เหมือนกันครับ <laughs> โอเคอะไรวะคือไม่ต้องคิดเลยไส้ในคุณไม่เหมือนกัน คุณแทนด้วย x ตัวเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างแต่ไส้ในคุณไม่ได้เหมือนกันน้องดูข้างในนี้ไม่ต้องแทนต่อแล้ว6ได้ไหม6 38บวก1 19ไม่ลงไม่ลงครับไม่ลงเอาออกดิ7 3 21บวก1 22ไม่ลงครับแล้วก็มาจบที่8ครับอันนี้พี่ตุ๊กปล่อยให้น้องคิดเองนะครับ ครั้ง สำหรับตัวเลขที่ถอดรูทลงตัวใครทำได้ไม่ว่ากันเอางี้นะใครทำได้ไม่ว่ากันนะครับใครทำวิธีที่มันแบบอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไม่ว่ากันนะ แต่คนที่แบบว่าไม่ได้อ่านหนังสืออยู่แล้วนะครับอ่านหนังสือไม่ทันอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องนะครับแต่ว่าไม่อยากให้คณิตศาสตร์เนี่ยมันไปฉุด นะเพราะน้ำหนักมันก็เยอะด้วยนะครับสำหรับคนที่จะไปสายสุขภาพนะน้ำหนักมัน 14% นะมันเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ถนัดภาษาอังกฤษชีววิทยาหรืออะไรก็ตาม ไปทำคะแนนส่วนนั้นไม่ดีแล้วนะไม่อยากให้คณิตศาสตร์มาถ่วงความเจริญนะพูดง่ายๆนะครับ แทงเลยทีเดียวจบนะครับเพราะฉะนั้น พี่จะบอกว่านะครับพี่ได้คำตอบเรียบร้อยนะครับเราอ่านโจทย์อีกครั้งนะครับเขาบอกให้ a เป็นเซตคำตอบของสมการนี้และเราหา a ได้แค่ตัวเดียว x เราหาได้แค่ตัวเดียวคือ8เพราะฉะนั้น a เนี่ยคือ8ที่ลูกเขียนไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้น รู้ได้นะครับว่า a เป็นเซต และคำตอบของเราล่ะคือ8เรียบร้อยครับ หลายคนจะไป ตีความว่า ไอการที่มองออกในทันทีทันใดเนี่ยเป็นความคิด พี่ตุ๊กบอกเลยไม่ใช่ครับ เป็นความจำครับพูดอย่างนี้เลยนะพี่ขอไม่เกรงใจนะ เป็นความจำ 100% นะครับคือจำรูปแบบได้เคยเห็นมาก่อนและจำได้ว่าต้องทำยังไง โอเคนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจำไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะพี่มีวิธีอื่นให้อยู่แล้วนะครับอย่างที่พี่ตุ๊กบอกนะครับแทงไปก็ได้เลยนะครับ มาดูครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับพี่ตุ๊กก็ต้องบอกนะครับว่า เขาเรียกวิธีนี้ว่าสับเปลี่ยนองค์ชายนะครับก็หมายความว่ามันเป็นรูทตัวหนึ่งเราเห็นว่ามันไม่เหมือนกับเมื่อกี้ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นรูทซ้อนรูทนะครับแต่อันนี้มันเป็นรูทตัวหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่รูทตัวนึงนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ นะครับ เราจะใช้วิธีที่เรียกว่าสับเปลี่ยนองค์ชายนะครับก็คือพี่จะทำให้สิ่งที่พี่ตุ๊กแรงเงาเนี่ยมันเป็นอย่างอื่นไปก่อนนะครับ เป็นองค์ชายท่านอื่นไปก่อนนะครับพี่ตุ๊กก็ใส่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะ และการเริ่มต้นของพี่ตุ๊กก็เริ่มขึ้นต้นขึ้นนะครับพี่ตุ๊กบอกว่านะครับให้สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับมันคือรูท x กำลังสองนะครับลบ 3x นะครับบวก5โอเคไหมนะครับทีนี้ทำไงต่อนะครับ น้องสังเกตให้ดีนะมันก็จะมาคล้ายๆกับยวงนี้ นะพี่ตุ๊กดึงให้เลยแล้วกันนะครับ น้องดึงตัวร่วม2ออกนะครับดึงตัวร่วม2ออกงั้นอันนี้จะเป็น3ใช่ไหมล่ะ นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะทุกคนดูให้ดีนะ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาแปลงกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับพี่ตุ๊กยกกำลังสองนะ ก็จะกลายเป็นนะครับรูทก็จะหายนะครับเป็น x กำลังสองลบ 3x บวก5ใช่ไหม พี่ตุ๊กย้าย5มาข้างนี้นะครับก็กลายเป็นลบ5นะครับ น้องเห็นว่านะครับถึงแม้ว่านะครับ จะมองออกในทันทีก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเขียนทุกขั้นทุกตอนน้องจะค่อยๆดูตามพี่ตุ๊กดีๆน้องจะรู้ขั้นตอนมันเยอะนะครับการที่ขั้นตอนเยอะเนี่ยนะครับ เวลามันเดินไปแล้วแหละนะครับในความจริงแล้วเวลามันเดินไปแล้วแหละนะต่อให้น้องรีบขนาดไหนก็ตามเนี่ยเวลามันเดินไปแล้วดูให้ดี นะครับทีนี้นะครับดูต่อนะ งั้นพี่ตุ๊กก็เอาก้อนนี้นะครับน้องเห็นไหมนะครับ x กำลังสองนะครับเห็นไหมเห็นไหมเหมือนไหม งั้นแปลว่าพี่ตุ๊กจะสับเปลี่ยนองค์ชายนะครับด้วยการแทนด้วยยวงนี้นะครับเข้าไปแทนตรงนี้ ชึบ ทันไหม25ลบ11เหลือเท่าไหร่ครับ14เรียบร้อยครับ เอา2หารตลอดนะครับเอา2หารตลอดนะครับ2 2ได้7นะขอลบตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ลบ7นะครับสัก0มันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมนะครับ12เอา6กับ2ไหม12กับ1 6กับ2 3กับ4ต่างกัน1นะครับมันต่างกัน1นะครับต่างกัน1แล้วก็เป็นเครื่องหมายลบอันหนึ่งเครื่องหมายบวกอันหนึ่ง ติดเครื่องหมายบวกไว้ที่ตัวที่มากกว่าเพราะตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับได้ไหมนะครับ เรียบร้อยครับทีนี้พี่ตุ๊กก็แบ่งล็อกนะครับสี่เหลี่ยมนะครับลบ3นะครับเท่ากับ0อันหนึ่งนะครับหรือไม่ก็คือสี่เหลี่ยมบวกด้วย4เท่ากับ0อันหนึ่งนะครับสี่เหลี่ยมเท่ากับลบ4สี่เหลี่ยมเท่ากับ3กลับไปดูครับว่าสี่เหลี่ยมของเราคืออะไรนะครับพี่ตุ๊กกลับไปดูอีกทีนะครับ ปรากฏว่านะครับน้องจะเห็นว่าตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมของเราคือรูท เท่ากับลบ4พี่เขียนแค่นี้พอนะเหตุผลทำไมพี่ไม่เขียนไส้ในล่ะมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะน้องครับเพราะว่าน้องดูดิรูทเนี่ย มันจะติดลบได้ไง รูทติดลบไม่ได้นะครับถ้าติดลบเนี่ยมันจะต้องมีลบปรากฏอยู่ตรงนี้ นี่ อย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยได้ โอเคไหมแต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับ พี่มา เรียกว่าอะไรขยายความให้น้องดูนิดนึงแล้วกันนะครับ รูทเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยนะครับมันจะเป็นอะไรเนี่ยเราไม่สนใจเลยนะครับ มันจะเป็นบวกเมื่อเครื่องหมายข้างหน้านี่เป็นบวกนะครับแล้วมันจะเป็นลบเมื่อเครื่องหมายข้างหน้านี่เป็นลบ ดูตามเครื่องหมายข้างหน้ารูทเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวนี้นะครับแล้วคุณมาบอกว่ามันเป็นลบอันนี้ไม่ได้ มันจะเป็นบวกเหมือนกันจะเป็นบวกอะไรก็แล้วแต่นะครับเข้าใจนะมันเหลือแค่คำตอบเดียวนะครับพี่ตุ๊กก็ยกกำลังสองนะครับ ทั้งสองข้างนะ อันนี้เป็น9นะครับ โอเคไหมนะครับรูทหลุดนะครับเป็น x กำลังสองนะครับลบ 3x บวก5โอเคไหมครับ0นะครับ5ลบ9ก็ติดลบนะครับก็ติดเป็นลบ4นะครับขอเอาตัวนี้เลยนะเป็นลบ4นะครับ 1x 1x นะครับ4กับ1หรือ1กับ4นะครับ โอเคไหมทุกคนนะครับ4 1 4นะครับ4 1 4หรือ2 2 4นะครับแล้วก็เป็นลบตัวเป็นบวกตัวนะครับติดลบไปตรงนี้นะติดบวกไปตรงนี้นะครับเรียบร้อยครับเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับนะครับ1นะครับหรือไม่ก็ ลบ1หรือไม่ก็4นะครับซึ่งเราจะเห็นว่านะครับตรงนี้นะครับ มันจะได้ออกมาอีก2คำตอบ นะครับน้องจะได้มาแล้วว่า b มันคือเซตของลบ1กับ4ถูกต้องไหมครับทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าน้องคิดไม่ออกว่าจะต้องเป็นรูปแบบนี้ นะครับน้องเอาเลขง่ายๆเข้าไปแทงได้เลย เอาเลขง่ายๆเข้าไปแทงได้เลยนะครับน้องน้องลองเองนะอันนี้เนี่ยพี่คิดว่านะครับมันเลขมันน้อยนะ เลขมันน้อยนะครับน้องก็เอาเลข1ลองแทนดูเป็น1 x เป็น1 x เป็น2 x เป็น3 x เป็น4แล้วน้องก็จะจบที่ x เป็น4นั่นแหละนะครับ1ตัว ทีนี้เนื่องจากว่านะครับพี่ตุ๊กจะบอกว่านะครับน้องบอกว่าเดี๋ยวน้องจะมีคำถามว่าพี่ตุ๊กแล้วจะรู้ได้ไงมีอีกตัวหนึ่งมันเป็นกำลังสอง เมื่อกี้ข้างบนน่ะเป็นกำลังหนึ่งน้องเห็นป่ะในรูทตรงนี้เป็นกำลังหนึ่งเห็นไหม มันจะมีตัวเดียวแต่คราวนี้ข้างในรูทมันเป็น x กำลังสองมันจะมี2ตัว น้องลองเช็คดูอีกทีนะครับในเมื่อเรามาทางโซนบวกแล้วน้องก็ลองกลับไปในโซนลบพอกลับไปในโซนลบเนี่ยน้องก็เช็คลบหนึ่งก็ได้ตัวแรกเลยนะครับ นะครับลองเล่นดูนะครับแล้วน้องจะค้นพบว่ามันเล่นได้ง่ายๆกว่าที่คิดโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเยอะ ต้องการเป็น AUB หรือ A union B นะครับไปใช้เรื่องเซต เอามาเทรวมกันนะ union ก็เอามาเทรวมกันนะครับ union ก็เอามาเทรวมกัน ถ้าเหมือนกันเอามาแค่ตัวเดียวถ้าข้างในเนี่ยมีตัวที่เหมือนกันน้องเอามาแค่ตัวเดียวสมมุติว่าบังเอิญมันมีตัวที่เหมือนกันอยู่นะครับ แต่ในที่นี้ไม่มีเหมือนนะ ในที่นี้ไม่มีเหมือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับน้องก็เอามารวมกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่านะครับ AUB พี่ตุ๊กก็มาเขียนนะครับ เขียนตรงนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นนะครับ AUB union นะครับจะมีค่าเท่ากับนะครับ เอามาเทรวมกันนะครับเป็นลบ1นะครับเป็น4แล้วก็เป็น8นะครับแล้วโจทย์บอกว่านะครับ ให้เอาผลบวกสมาชิกทั้งหมดเนี่ยสมาชิกก็มีอยู่3ตัวให้น้องจับมาบวกกันนะครับ8บวก4 12ลบ1ก็เหลือ11นะข้อนี้ก็จะต่อ11นะครับน้องเห็นว่านะครับ ข้อที่ควรจะต้องจบใน3นาทีหรือเร็วกว่านั้นเนี่ยนะครับเห็น